บุ๋มปนัดดาให้สัมภาษณ์ไว้แบบนี้หลังถูกโยงเป็นหนึ่งในดาราสาวท้องใกล้คลอด เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮาขึ้นมาทันทีค่ะเล่นเอาขาเผือกทำการบ้านกันทั้งคืนไม่ได้หลับหลังโปรดิวเซอร์รายการข่าวใส่ไข่แองจี้หลุดพูดกลางรายการว่ามีดาราดัง2คนตั้งท้องใกล้คลอดพร้อมกับหย่อนคำใบ้อีกว่าเป็นดาราดังระดับประเทศอายุพอๆกับมดดำคชาภาและเป็นคนที่มดดำรู้จักมีผลงานตลอดเห็นอยู่หน้าจอแทบทุกวันแต่ไม่มีสังกัดเป็นฟรีแลนซ์ไปได้ทุกช่องส่วนคำใบ้ของดาราคนที่2แองจี้ก็ได้เปิดเผยว่าเป็นคนที่มดดำรู้จักเช่นกันและเป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงและมีความสามารถหลากหลายท้องแก่ใกล้คลอดเช่นกันแต่ก็ยังไม่มีใครทราบว่าท้องซึ่งทางด้านพิธีกรสาวบุ๋มปนัดดาก็ตกเป็นอีกหนึ่งคนที่ถูกมีชื่อและถูกโยงถึงประเด็นดังกล่าวค่ะล่าสุดทางด้านบุ๋มปนัดดาได้ให้สัมภาษณ์กับทางไทยรัฐออนไลน์กับประเด็นที่เกิดขึ้นโดยเธอได้บอกว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์เพราะมาทำงานที่ต่างจังหวัดแต่ถ้ามีข่าวอะไรจะชี้แจงเองตามสไตล์ของแม่บุ๋มซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรนั้นก็คงต้องรอให้ทางบุ๋มปนัดดาได้ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองอีกครั้งค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ